ภูมิปัญญาท้องถิ่น ศิลปวัฒนธรรมอีสาน ซึ่งไม่ว่าจะผ่านกาลเวลาเนิ่นนานเท่าไร ก็ยังควรค่าแก่การอนุรักษ์ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันทิราวันชูเสริฐ นิสิตชั้นปีที่ สอง คณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทย วันนี้ขอนำทุกท่านไปรู้จักกับเครื่องจักสานชนิดหนึ่ง ซึ่งจะเป็นอะไรนั้น เชิญรับชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคามนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์คุณตาอุทัยนะคะ ที่อำเภอแกดำ ซึ่งวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณตาเกี่ยวกับการสาน
ดงมอน
กระด้งมอน
เออ
กระด้งที่ใช้เลี้ยงอ่าเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมนะคะว่ามีขั้นตอนวัตถุดิบที่ใช้ในการทำอะไรบ้าง
มอน มอน เลี้ยงมอนเลี้ยงไหม
ซึ่งกระด้งเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมนะคะ ก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ได้รับการสืบทอดมาตั้งแต่อดีตแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นโอกาสดี เราจะได้รู้กันว่ากระด้งเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมนะคะทำมาจากอะไรแล้วก็มีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ตาอันกระด้งกระด้งนี่เฮ็ดมาจากไม้หยังจ๊ะ
ไม้ไผ่บ้าน
ไม้ไผ่บ้าน
ไม้ไผ่ไผ่บ้าน
ไม้ไผ่บ้าน
จะเห็ดได้เออไม้ไผ่บ้าน
มัน
ไม้ไผ่ใหญ่เฮาเนี่ย
อ๋อจ้ะ
นั่นลำไม้ใหญ่
มัน
ไม้ไผ่บ้าน
ตอนตอนแรกนี่ต้องเอาไปตากบ่หลังจากตัดไม้ไผ่มาแล้วเฮ็ดจั่งใด
ตากแล้ว ตากแล้วก็ตากตากแล้วยังมาสาน
อ๋อเฮ็ด
มันใช่ใช่นะ
เป็นแบบเห็นบ่จ๊ะ
แม่น
อ๋อผ่าผ่าเป็นแบบนี้เนาะตา
นี่ละเนี่ยจักแล้วจักแล้ว
จักแล้ว
จักแล้วมาสานแบบนี้จักแล้วมาเข็ดขอบแม่นบ่
อ๋อ อันตากตากจั่งใดนี่ตา
ขอบ
แบบว่าจัก
ตากก็เป็นยิ้มละ
ตากแบบนี้เลยแม่นบ่
เป็นเปียงละแม่น
อ๋อจ้ะ
มันนี่มันแห้งแล้วข้าวสารมันต้องมันห่างจังมาห่างมันบ่ล่ะ
อ๋อแล้วอั่นเฮ็ดบางประมาณใดนี่จ้ะจักจักไม้
เนี่ยมันจะจังเม็ดเลยสิ มันจะจังมิ้นเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ถึงแล้วมันจะมิ้นหนึ่งถึงยังไงเนาะ
เอื้อกะเอาบ่ตาหรือว่าจั่งใด
มิ้นหนึ่งเนี่ยเขากาวแล้วเนาะ
อ๋อจ้ะ
มิ้นหนึ่งมันจะอ่อนเนาะ ถ้ามิ้นมิ้นหนึ่งมันจะใหญ่บ่ เอามิ้นหนึ่งเนาะมันจะอ่อนแม่นบ่ไม่จะได้มูลูกว่า เป็นว่าเนาะ
จ้ะ ไม้ไผ่นี่ปลูกเอาบ่ตาหรือว่าจั่งใด
มาไปซื้อเพิ่นมา
ไปซื้อเพิ่นมาอยู่นำบ้านเราบ่มีบ่ตา
แม่นซื้อมา มีอยู่นั่นของคุยบ้านมี
อ๋อ
พอมันไงเพิ่นบ่ขายให้
<chuckles> อ๋อจ้ะ
ไป เอามองเพิ่นละมองเพิ่นขายไปซื้อเอา จังมาเฮ็ดจักสาร
อ๋อ ได้ไม้ไผ่มาแล้วก็มา
พุ่นละ
อั่น ผ่าเป็นบางบาง
แม่นบางๆเป็นยิ้มตากแดด
จักเป็นบางบางแล้วก็ตากแดด ตากตากโดนบ่ตาไม้
บ่ข้าวเดียวกันแล้ว
อ๋อจ้ะ
ตากแต่เช้าฮอดค่ำกันแล้วอันสายสายเลยก็ได้
อ๋อจ้ะ บัดทีนี้ วิธีการสานเฮ็ดจั่งใดน้อตา
นี่แหละก็สานไล่ไล่ไล่สอง
อ๋อจ้ะ
นั่นละ
โดนบ่ โดนบ่จ้า อั่น แต่ละอันกว่าสิได้แต่ละอันใช้เวลาโดนบ่
บ่โดนดอก บ่โดนปานใดก็ธรรมดา มื้อหนึ่งได้อยู่สามสามตาบอยู่
อ๋อ
ขายรถละ
อั่น ทีนี้ ทีนี้ตา อั่น คือสานเป็น ผู้ใด ผู้ใดเป็นผู้ อั่น บอกหรือว่าไปเรียนหรือว่าเบิ่งเพิ่นมา
เฮ็ดก็เรียนนำพ่อใหญ่แม่ใหญ่
อ๋อเรียนนำ
เรียนนำผู้เฒ่าแต่ที่แรกเนาะ
อ๋อ จ้ะ
เรียนนำผู้เฒ่าผู้แก่
แสดงว่า
นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่
แสดงว่าเป็นมรดก
จังเป็นมา
อ๋อ
จังเป็นเรียนนำเพิ่น
อ๋อ เรียนนำเพิ่นมาเป็นมรดกตกทอดมา
แม่นแม่นนี่ตอนมาก็เลยเฮ็ดมาพ่อก็เลยต่อมา เรียนนำพ่อใหญ่แม่ใหญ่ล่ะเพิ่นแต่ก่อนเพิ่นสานดงเนาะเอาเรียนนำเพิ่น
อ๋อ จ้ะ แต่ว่ากระด้งนี่มันสิห่าง อ้าว กระด้ง
อันอันอันลงตากปลามันห่าง
อ๋อ มันห่าง
มันล้มกอกยาซ่องเนาะ
ตรง ตรงนี้แม่นบ่จ้ามันมันใช้ลาย
อันอันนี้อันนี้ลงม่อน
มันใช้ลายเดียวกันบ่กระด้ง
ไล่ไล่เดียวกันไล่สอง
อ๋อจ้ะ
ไล่สอง
แต่ว่า แต่ว่ามันสิแตกต่างกันที่มันห่างกับบ่ห่าง
แต่การมันห่าง มันล้มล้มนี่ก้อยเฮาเนี่ยก้อยเอลาเนี่ย
อ๋อ
แม่นบ่ล่ะนี่ตากปลาได้ นั่นล่ะ
แล้วไม้ ไม้อันนี้เขาเอิ้นไม้อิหยังเกาะจ้า ที่เป็นขอบนี่แหม
ขอบดงขอบไม้ไผ่บ้านคือกันละ
ขอบด้ง ไม้ไผ่บ้านเฮ็ดคือกัน
แม่นแม่นคือกันไม้มันล่ะเอาเฮ็ดมันจังอ่อน จังมันจะบ่หักมันจังเหนียว นั่นล่ะ
อ๋อจ้ะ
เหนียวดิ
พอ พอ พอเฮ็ดได้แล้วขึ้นขอบได้แล้วต้องเอาไปตากอีกบ่จ้าหรือว่าจั่งใด
บ่แล้วเลยเอาเพิ่นมาเอาเลย
แล้วเลยก็ได้เลย อ๋อ
ส่งเพิ่นมาเอามาเอากับนี้
จ้ะ ขายอันละเท่าใดนี่ตา
หมูนี่ใบละเจ็ดสิบ
ใบละเจ็ดสิบ
แม่นเจ็ดสิบบาท
อ๋อ
หมูละแปดแปดสิบเลย มันดง
แล้วแต่ขนาดหรือว่าจั่งใดตา
มันขนาดแล้วแต่ขนาด
อ๋อ ใหญ่
อันนี้มันดงใหญ่อันนี้หมูน้อย ยังไม่เบิ่งนี่นี่ท่านแล้วดินี่นี่ไอ้รอยที่แบบนี้มันจะละเอียดแบบนี้เห็นบ่ล่ะ นี่มันละเอียด
สาน สาน ตอนแรกก็สานอันนี้ก่อนเนาะตาสาน
แม่นแม่นสารตาดซะเกิน
เขาเอิ้นอิหยังเกาะ
ยังมา สารตาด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 งซะเกิน
ตาด อ๋อ สานตาดก่อน
จังมาขึ้นเป็นดงเป็นดงแม่นบ่ล่ะ
ขึ้นเป็นด้ง
แม่น
มันสิมี
จักตอกจักตอกไว้ตากตอกแม่นบ่
จ้า
อ่าจังมาสารกับ
สานตาด
สารตาดจังมาขึ้นเป็นขอบเป็นดงมานี่
ขึ้น จ้า ขึ้นขอบนี่ อั่น
ดงมอน
ใช้ไม้แบบใดแหน่ตา
อันนี้แหละตอกมัดนี่แหละ
ใช้เทิงอันที่เป็นอัน
นี่ละ
ใหญ่ใหญ่นำแล้วก็เป็นอันน้อยน้อยนำบ่
เออแมนทั้งไม่มอบนี่ไม่มอบเลย
ไม้มอบ
ไม่มอบ
มันคือจั่งใดไม้มอบ
นี่ละไม่มอบก็เอิ้นไม่มอบ มอบขอบดง
<laughs> อ๋อ ให้มันแข็งแรงหรือว่า
มอบให้มันแข็งแรง
ให้มันอยู่เนาะ
เออมันอยู่มันแข็งมันเกลี้ยงมันงามมันเนาะ
อ๋อ
เนาะ
จ้า จ้า
สำเร็จมันเป็นแบบนี้มันงาม
แล้ว อั่น ผู้ใดมารับซื้อของตานี่ตา
คนทั้งว่าปี อำเภอว่าปี
อั่น กระด้งเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมนี่มันอยู่ได้โดนบ่ตา
โดนทนต่อ
จักปีตา
แต่กี้เป็นพลาสติกมันบ่ได้มันร้อน
อ๋อ
อันนี้มันอันนี้มันดีมันเย็นเนาะ
อ๋อ อันนี้มันระบายความร้อนนำ
อันนี้อัน เอาความร้อนมันมันบ่ร้อนอันนี้มันดี
ม่อนไหม ม่อนไหมก็บ่
มันดี
ตายบ่อันนั้นอืม
บ่ตาย อันนี้อันนี้มัน
พอ พอสิบปีบ่
อุ้ยได้หลายอยู่ มันบ่
ไกลอยู่แม่นบ่ตา
มันบ่ขาดง่ายดอก
อ๋อจ้ะ
นะ
มันขึ้นราขึ้นหยังบ่นี่ตา
มันมีอยู่ บ่แล้วได้เลย
อืม
มันมีดอกได้แต่ม่อนเลี้ยงม่อนแล้วเนาะ
จ้ะ
ขึ้นดอก
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนวิธีการทำกระด้งเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงอุทัยเป็นอย่างมากนะคะ ที่มาให้ความรู้พวกเรานะคะขอบคุณค่ะ